มาดูเรื่องของ จี ดี พี ภาพรวมกันหน่อยฮะ ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็คาดการณ์ว่าปีนี้ จี ดี พี ของไทยดูเหมือนว่าจะโตอยู่ได้สักประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับปีก่อน ปีก่อนเราโตอยู่ประมาณสองฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เข้าใจว่าอาจจะเกิดจากหลายปัญหาที่เข้ามารุมเร้าภายในประเทศไทย
ครับผม ใช่ครับนะฮะก็ก็มีทั้งสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบจากภาษีทรัมป์ในในเศรษฐกิจระดับโลก
นะฮะ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ส่งผลกระทบไปทั่วเลยนะฮะไม่ใช่เฉพาะกับไทยนะครับมันก็เลยทำให้องค์การการค้าโลกเนี่ยบอกว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับน่าจะมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะฮะจากปี
อืม ครับ
หกแปด ขยายตัวได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะเนื่องจากมาตรการภาษีของทรัมป์นะครับส่วนกรณีของไทยนะครับมองว่าปี
ครับ
หกเก้า เนี่ยน่าจะเติบโตได้ที่ประมาณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี หกแปด ที่จะโตได้ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเขาบอกว่าโดยการส่งออกสินค้าของไทยในปี หกเก้า เนี่ยคาดว่าจะหดตัวนะครับส่งผลทำให้แรงขับเคลื่อนที่สำคัญของเศรษฐกิจไทยลดลงการท่องเที่ยวยังฟื้นตัวกลับมาได้ไม่เต็มที่นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือหนี้ครัวเรือนนี่แหละนะครับและการบริโภคของครัวเรือนก็ยังเป็นแนวโน้มเขาเรียกว่าเป็นเงื่อนไขหลักนะครับที่ทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลง
ครับ ฮะ
นะฮะ
คือเรากลายเป็นประเทศที่มาโต ต่ำสองต่ำหนึ่งอยู่แถวๆนี้มันไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่น่ามันไม่ค่อยสู้ดีเลยนะครับโดยเฉพาะ
คือเราอยู่ในประเทศกำลังพัฒนาซึ่งปกติมันตัวเลขมันต้องดีกว่านี้
มันจะต้องเติบโตกว่านี้นะครับนักเศรษฐศาสตร์หลายคนประเมินว่าเอ๊ะประเทศไทยอยู่เฉยๆเนี่ยนะฮะจาก
ฮะ
fundamental ที่มีอยู่เนี่ยน่าจะโตได้ประมาณสัก
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่า
อืม
ด้วยเหตุการณ์ปัจจัยต่างๆที่เราเห็นอยู่นะครับทั้งปัจจัยภายนอกนะครับรวมไปถึงปัจจัยภายในนี่ก็ทำให้เราโตต่ำนะครับและดูเหมือนว่าเครื่องมือต่างๆที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันยังคงล่าช้าอยู่นะครับอย่างเช่นกรณีของหนี้ครัวเรือนอย่างเงี้ยนะครับทางกสิกรเองก็มองว่าเอ๊ะมันจะต้องมีการเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขอย่างจริงจัง
ครับ ครับ ครับ
นะครับมากกว่าที่จะเข้าไปช่วยเหลือแบบ ไม่เต็มที่นะฮะคือจะทำยังไงที่จะทำให้หนี้ครัวเรือนซึ่งมันแตะอยู่ประมาณสัก
อืม
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับลดลงมานะฮะอย่างมีนัยสำคัญเราก็เห็นธนาคารแห่งประเทศไทยมีความพยายามที่จะตั้ง
ครับ
เอ็ม ซี ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ดูดซับคนที่มีหนี้เกินไม่เกิน หนึ่งแสน บาทซึ่งเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งตรงนี้ถ้าสามารถดึงกลุ่มเหล่านี้ออกไปได้เนี่ยมันก็จะทำให้หนี้ครัวเรือนมีตัวเลขเฉลี่ยที่ลดลง
ครับ
นะครับแล้วก็จะทำให้ความมั่นใจสำหรับผู้บริโภคต่างๆเนี่ยกลับมาแล้วก็นโยบายอื่นๆมันก็จะค่อนข้างทำใช้ได้ผลนะครับเพราะว่ามันมีความมั่นใจมีความต้องการที่จะใช้จ่ายเงินนะครับในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน
ครับ อืม